กับน้องๆเลยดีไหมครับดีไม่ดี ดีขอเสียงตบมือดังให้พี่เอฟเขาด้วย นะครับเบิกเลิกเลยครับพี่เอฟเข้ามาร่วมงานแล้ววันนี้ก็จะมีการจับ
อันดับแรก
จับเป็นจักรยานเลย
5 รางวัล
5 รางวัลโดยให้พี่ๆเขาจับคนละ1ชื่อ ล้วงไหของเราเลยครับ
เริ่มจากคันไหนก่อนดีกว่า
ทั้
ไม่ยกจักรยานออกมาก่อนดีว่าคันไหน
ง จักรยานมีอยู่5 คันนะครับ
ที่พี่อยากจะแจกคันไหนยกออกมาเลยครับ
เอาคันเล็กก่อนอุ้ยโทษครับโทษ
คันจิ๋วก่อนได้ไหม
สีชมพู
คนไหนอยากแจกคันไหน
สีแดง
ยกออกมาเลยครับ
ครบหรือยังครับ เอาคันเล็กก่อนได้ไหมครับ
เรียงไปข้างหน้าเลยครับ
นะครับ มันเกี่ยวกันนะครับ เอานะครับรางวัลแรกจะเป็นจักรยาน ขี่กลับไปนู่นเลยนะครับ โอ้โหสวยงาม เดี๋ยวจะให้พี่เขาไล่จับมาเลยนะครับคนละ1ชื่อ
อันดับแรก
อย่าเพิ่งอ่านนะพี่อย่าเพิ่งกำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
จับ ผู้โชคดีมาแล้วหนึ่งท่าน
ครับผมวันนี้อยู่ในนี้เราจะนับ1 ถึง 3ถ้าท่านไม่อยู่นะครับก็สละสิทธิ์
อันดับที่สอง
คนละ 1นะครับ วันนี้มาร่วมสนุกก็ยังมามอบของ
อันดับที่สามครับ
ขวัญให้เด็กๆอีกนะครับ อย่าเพิ่งอ่านนะครับเพราะบางที อาจจะเขียนด้วยลายไทย เดี๋ยวแลดูลำบากนิดนึงนะครับ
อ่านเลยไหมครับ
ตอนนี้ยังยืนสะกดอยู่ว่าอ่านว่าอะไร นะครับ
ผู้โชคดีคนแรก
ครับผู้โชคดีคนแรก
จะได้จักรยานสีส้มชื่อ
เด็กชายสักกรินครับนามสกุลอะไรหิงสาหัสหรืออะไรสักอย่างครับ ครับผม
เด็กชายสักกลิน
เย้
อยู่ไหมครับ
ยินดีกับน้องด้วยที่ไม่ได้สีชมพูนะคะ
ครับเดี๋ยว
จักรลินหนึ่ง
มาแล้วครับมาแล้วครับอย่าเพิ่งมอบครับเดี๋ยวเรารอท่านผู้บังคับการ มอบร่วมมอบเลยนะครับ อ๋อไม่ต้องให้เขามอบเลยนะครับ
รับไปเลยครับรับไปเลย
รับไปเลยคันที่1ครับขอเสียงตบมือด้วยไปแล้วผู้โชคดีวันนี้ได้จักรยานกลับบ้าน
รับจากพี่ เข้าไปเลยครับ
ครับ ตอบ
เอาจักรยานให้น้องนะคิว ผู้โชคดีคนที่สองนะครับผมขออนุญาตประกาศเลยนะครับเด็กชายพรพวิทย์ครับนามสกุลประเสริฐครับ ฮัลโหล
เด็กชายเลยนะครับ
เด็กชายอะไรนะครับ
พรพวิทย์พรพวิทย์ปะครับพรพวิทย์ใช่ไหม
พรประวิทย์เด็กชายพรประวิทย์อยู่ไหมครับ
พรประวิตรหนึ่ง
อยู่ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับผม
1
พรประวิตรสอง
ไม่ใช่
2
เดี๋ยวเจอแล้วครับ
มีไหมครับเอาเด็กมานะครับ
<laughs> เด็กชายพรพวิทย์ครับผม
เด็กชายพรประวิทย์
พรประวิตรสองครึ่ง
เดี๋ยว
มีเชียร์เดี๋ยวเด็กชายพรประวิทย์
สองอีกหน่อยหนึ่ง
2อีกหน น่อยหนึ่ง อยู่ไหมครับ
น้องกำลังเดินทางมานะครับผมจากเชียงใหม่นะครับตอนนี้ลงเครื่องแล้วนะฮะ
ตอนนี้ อ ยู่แยกรามอินทราแล้วไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ยังรออยู่ครับยังรออยู่ครับ ขี้แตก
เข้าห้องน้ำ
ขี้แตก กินเยอะไปหน่อย
เอาคนต่อไปก่อนเลยก็ได้ครับ
ต่อคนต่อไปเลยครับคนต่อไปเลย
ต่อน้องต้องเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะนะ
โอ้ย
น้องทำบัตรประชาชนแล้วตกข่าวมาเนี่ยอยู่ในบ้าน3 เดือนเนี่ย
คันที่สามครับ
เด็กหญิงนารีรัตน์อุทัยค่ะ
เด็กหญิงนารีรัตน์อุทัยอยู่ไหมครับ
นะ ขึ้นมาเลยครับ
หนึ่ง นารีรัตน์อุทัย
สละสิทธิ์ครับบอกสละสิทธิ์
ไหน อ๋อนารีรัตน์อุทัย
อ๋ออยู่
อ๋อ
คุณแม่มารับเลยครับคุณแม่มารับแทนเลยนะครับคุณแม่มาแล้ว
เฮ้ย ใช่เหรอ น้องที่เต้นอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เพิ่ง
รับรางวัลไปเลยนะครับ
น่ารักมากลูกหนูจะไปเป็นนักร้องที่โด่งดังเหมือนกับพี่
อ๋อนี่ เรา จะแบกไปยังไงเนี่ยครับ
เขาให้ตัวเองนะ เขาให้ตัวเองนะ เอาดู คนนี้ค่ะ
รับไปแล้วคันที่สามแต่คันที่สองยังไม่มาเลยเอาไงดีครับ
ถ้าเป็นผู้ชาย
คุณพ่อขึ้นมายกเลยครับ มาแล้วพรทวิตประเสริฐมาแล้วมาเลยลูกมาเลย
เร็วนะครับให้ไวเลยนะครับโอ้โหกินมากนะครับถึงกับ ฉี่แตกบอกแล้วเมื่อเช้าว่าอย่าเข้าห้องน้ำอ่ะคนต่อไปเลยครับคนต่อไปเลย นะครับอันที่สาสอง อันที่สา ไปหนูจะได้สวยแบบพี่เขานะคะ ก็มองหาผู้ปกครองแล้วหนูจะขี่ไปยังไงแวะ อ่ะคันสุดท้ายนะครับก็
ผู้โชคดีชุดแรก
จันจูนจันจูน
ถ่ายรูปหน่อยลูกถ่ายรูปหน่อยยิ้มหน่อย
โมเมนต์เล็กๆจันจูน
ก็คันที่ห้าเรียบร้อยไปแล้ว
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ของเรายกอยู่ครับไม่เป็นไรครับ ก็พี่ๆเขามอบรางวัลไว้แล้วนะครับพี่ๆเขายังอยู่กับเราจะมีอีกหนึ่งผลงานเพลงก็
ใช่ค่ะ
ก่อนที่พี่ๆเขาจะเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลนะครับก็จะร้องเพลงอีกหนึ่งเพลงขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่ๆ AF อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม